สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย บัดนี้แม่ผู้ใหญ่กับซิมารีวิวไอ้ต้าวหยองเรียนลำมือแรกเด้อพี่น้องเด้อ ต้าวหยองเรียนลำทำนองขอนแก่นมือแรกพี่น้องขอยก็ได้ไปแอบส่องมึงอัน คลิปอยู่ในช่องแม่ยิ้มสมฤดีพี่น้องเพื่อนลงไว้ข่อยมึงข่อยกับมึงค่ะพี่น้องค่ะมึงเสร็จปุ๊บเราก็โอ๊ยอดใจรีวิวบ่ได้แม่ เรียนลำทำนองขอนแก่นมือแรกก็ถือว่าเสียงใช้ได้ทุกคนขา เออเลิศทุกคน เออกระมวนก็น่ารักในเวอร์ชันต้าวหยองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นหรือยังเอาผู้ใดยังไม่เห็นไปเมืองคลิปแม่ไปเมืองคลิปเครดิตคลิปอันจากช่องแม่ยิ้มสมฤดีเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเมืองไปเมือง
อภิชาพายังหอน ทอนเติมจนลืมผิดให้มืดมนกะวนคิดแต่สัวสามบ่ห้ามมือ แม่นไผลือไผเว้า คนมีค่าคือโตเฮา ไผมาเว้าเฮาบ่สวง สินำมาเลยลาลวงเอาชีไว้สวงสิ้นมันคงดิ้นบ่เทื่อมอง ไปในความบ่ถูกต้อง มันเป็นปองบ่หวนกลับทำความเลวสารพัดแต่หมู่คนบ่มีหู มาคิดดูไปทางหน้า เงินเป็นล้านสิคอยหามันสิพาเรายิ่งใหญ่ ชายเขากินลูกค้าใหม่ คันเป็นไฟคือนางเว้า คงได้เฝ้า ว่านางมวนเออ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  คนมัน โก
เป็นไปเป็นไปเรื่องบอกมันเป็นไป
เป็นแนวใดล่ะพี่น้องเมืองล่ะเป็นแนวใด พวกเจ้ามีความรู้สึกแบบใดเอาว่ามาเออ มาเว้าสู่กันฟังพี่น้องส่วนแม่ผู้ใหญ่ให้แม่ผู้ใหญ่ก็ แม่มือแรกขนาดนี้แม่ขนาดเรียนอีกสองมือสามมือสี่มือห้ามือเออหรือว่าขึ้นลำเออขึ้นแสดงเครื่องเวทีเรื่อยๆนี่สิซ้ำใดแม่ ก็บอกแล้วอนาคตไก่คนมันมีพรสวรรค์พรแสวงแม่มีความตั้งใจแล้วก็ความเฉลียวฉลาดแม่วัยเขากำลังเป็นวัยเจริญเติบโตความจำเขาก็สิดีการพัฒนาพัฒนาเขามันก็สิเร็วแม่สิบแปดย่างสิบเก้าแม่เออเสื้อครับแม่ผู้ใหญ่หรือยังบัดนี้หันแม่เออต้าวหยองนี่เลิศสกไอ สยบทุกคำสบประมาทเออของคนที่เคย ว่าไว้ เออ แม่ เป็นได้ไดเลิศบอเออ ความพยายามความตั้งใจจะซี่ล่ะค่ะว่าผู้ใดผู้ใดอันดูถูกไว้ผู้ใดอันประเมินค่าเฮาต่ำไว้เฮาบ่ต้องไปสนใจเฮาพยายามพัฒนา เออทำไอ แสดงอัน ความตั้งใจเขาเห็นสักมื้อหนึ่งเดี๋ยวเขาต้องยอมรับเองในเมืองต้าวหยองเป็นตัวอย่างความตั้งใจความพยายามพี่น้องจะว่าคือข่อยบอ เอาแม่มานี่เออ ลำลำเรื่องทำนองขอนแก่นด้วยค่ะแม่วันนี้เรียนลำครั้งแรกค่ะแม่ถือว่าผ่านสำหรับแม่ผู้ใหญ่ฟังแล้วถือว่าผ่านแม่ผ่าน ไม่ติดค่ะไม่ติดเออพี่น้องพี่น้องว่าแล้วได ว่าคือข่อยบอข่อยดิบติดค่ะผ่านข่อยผ่านแม่เอออ่ะพี่มาคอมเมนต์มาคุยกันผู้ใดว่าได้ใดมีความคิดเห็นแบบใดเออสำหรับแม่ผู้ใหญ่ผ่านไม่ติดค่ะไม่ติดไม่ติดอืม